วันนี้นางงาม นอนพักผ่อนที่บ้านนะคะ นอนเก็บเอาแรงค่ะ เพราะพรุ่งนี้นางงามก็จะเดินทางไปปราจีนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ให้แต่ป๊าป๊าเข้าไปขึ้นของไว้ค่ะ ให้นางงามรออยู่ที่บ้านค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ รู้ความอะค่ะ ไม่ดื้อนะคะ เก็บแรง ตุนแรงไว้ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลาย เอ็นดูน้องงามด้วยนะคะ นอนเก่งมากเลยค่ะ นั่งรถไปก็ไม่เคยงอแงเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ พักผ่อน ตัวเริ่มใหญ่ เริ่มใหญ่กว่าที่นอนแล้วค่ะ โตเร็วมากเลยค่ะ งามขา น้องงาม งาม ป๊าป๊าไม่ชวนหนูไปเลยใช่ไหมคะ ป๊าป๊าไปขึ้นของเดี๋ยวมานะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆคนที่เอ็นดูนางงามนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ